สวัสดีครับพี่น้อง เสาร์นี้กับพาพี่น้องมายามลอบอีกคือเก่าแล้วครับ น้ำมูลขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง สถานการณ์น้ำมูลตอนนี้ครับพี่น้อง ท่วม ไฮ่นาตะกาเลาะๆฟังมูล ท่วมเบิดครับพี่น้อง ท่วมขยายเป็นวงกว้างออกเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ มานบ่เสาร์นี้ สิได้ปลาเคิงใหญ่บ่ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง มานบ่พี่น้อง โอ้ย นี่ โอ้ย อีกละ กดเหลืองตัวหนึ่งพี่น้อง คือแล้วครับ คือแล้ว คือแล้ว ช่วงนี้ก็สิถืกเนี่ยนะครับ ปลากด โอ้ หนักดี โอ้ พี่น้อง เขาตัวหนึ่งครับ โอ้ย ของบาดนี่ ดิน วิ เป็นปลานกเขาตัวหนึ่งครับพี่น้อง ใส่สวยครับ นี่ มือจ่อย ครับ ปลานกเขาตัวหนึ่งครับพี่น้อง เนี่ย หลุดมือตกเหือบ่ได้กินจ่อย โอ้ ใหญ่ก็หนักของเด้อพี่น้องเอ้ย หลอก <laughs> ยาก 1 2 3พี่น้อง ได้แล้วห้าเสียวขึ้น หาเหลี่ยมหาลายก่อน เนาะ โอ้ยเนาะ อย่าหลอกเลียนแบบเด้อครับอย่าสิมุดคนในหูหลอกแบบนี้เด้อครับคันบ่ เสียวซ่านอีหลี อันตรายครับพี่น้อง ขาด ตกถึงหลอบตกถึงคนเนาะครับพี่น้อง อย่าสิหลอกเลียนแบบเด้อครับ มันเคยมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง หมุดก็ไปปลดปลาในหลอบแล้วกะ ตกเหือถึงหลอบถึงคนครับคนเขาไปอยู่ในหูหลอบ ปรากฏพี่น้อง ซับเงียงออกก่อนโอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น เอเลียนสปีชีส์ตัวหนึ่งครับพี่น้อง หลายคักครับเดี๋ยวนี้ หมูปลาพามางาใหม่เด้อครับพี่น้องเอ้ย น้ำมูลขึ้นสูงกับมันบ่มีบังไซกันยับขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ปลาขาวหน่อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง มันอยู่ครับมันอยู่มันอยู่ ขาวตัวหนึ่งครับ น้ำมูลไหลลัวไหลลวงพี่น้องเอ้ย โอ้ปลากาใหญ่พี่น้อง โอ้บ่ได้บ่ได้ ปลากาใหญ่หนึ่งตัว ปลาดุกหนึ่งตัว ปลากำปลากำ ก้อยแซ่บเด้อพี่น้องนี่3 2 1นี่แหละครับวิธีใส่ลอบ ถิ่มอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ อ่ะตัวนึงละ เกือบเป็นว่าได้แล้ว ครับ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง สิได้เมือบ้านละครับ สวยแล้วสวยแล้ว ฝนก็สิตกมาอีกแล้ว เป่าพี่น้องเอ้ย หลังถือเนี่ยหลังบ่ถือแล้วครับ ครับผมรับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องส่ำนี้ครับพี่น้อง การกระทำใดวาจาใดที่บ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ครับ ถ้าไปเบิ่งกันอีกเทื่อนึงอยู่บ้านเนาะครับ ไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ ปลาใหญ่บ่พี่น้อง